สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bryan Tan Entertainment นะครับ แล้ววันนี้นะฮะเราอยู่กันที่ Banana Sound Studio นะครับผมก็เป็นเขาเรียกว่าห้องอัดนะครับผมแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นฮับของการทำเสียง sound ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังเป็นเพลงเป็นซีรีส์ภาพยนตร์โฆษณาด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับพี่สุภะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวจะต้อง ฝากวิศวะเดินพาทัวร์หน่อย
ได้เลยฮะยินดีเลยครับ
ได้ครับ
ครับผมอ่ะผมก็ แนะนำตัวก่อนนะครับผมชื่อสุภะนะครับเป็น
ครับ
Business Development Manager สำหรับ Banana Sound Studio นี่นะฮะเมื่อแล้วก็เดี๋ยวเราจะพากันไปดูแล้วกันเนาะได้ฮะ
ได้ครับ
เชิญตามมาเลยครับผม อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นซีรีส์ที่เราทำกันเนาะแล้วก็จะโพสต์ขึ้นมาแล้วก็ล่าสุดก็เป็นภาพยนตร์หนังก็ธี่หยด
อ่า ชิโย
นะครับแล้วก็เดี๋ยวก็ธี่หยดสองก็จะตามมาเหมือนกันนะครับ
ชิโยสองตามมาด้วย
ใช่ใช่ใช่ พอเข้ามาในโซนนี้ก็จะเป็นในโซนของโซนเดียวกับพวกนั่งธุรการนะแอดมินตรงนี้
อ่าเป็นแบบออฟฟิศโซนออฟฟิศ
ออฟฟิศ ใช่ครับโซนออฟฟิศ
นะครับ จริงๆจะบอกว่าที่นี่อ่ะคือ เหมือนเป็นที่ที่มีสถานที่ให้กับแบบเวลาคนมาทำงานหรือมาคุยงานศิลปินต่างๆเนี่ยคือมีที่ให้เยอะมาก
อืม ครับ
ใช่ครับ
อยากให้เหมือนแบบ มาแล้วก็มานั่งทำงานกันได้ให้มันเป็นเขาเรียกว่า cozy ให้มันเหมือนเป็นบ้านอีกสักหลังอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ให้มันมีมา relax กันได้เงี้ยครับที่ทำงานเราอยากเป็น
อืม
environment อย่างนั้น
เพราะปกติเวลาผมมาที่นี่ก็จะรู้สึกว่าเออ มันมี space มี
อืม
ที่ให้แบบทำงานหลายจุดหลายมุมมากจริงๆแล้ว
ครับครับคุยส่วนตัวก็จะเป็นมุมนี้ฮะเป็นห้องมุมนี้ ก็จะเป็น เข้ามา private ได้
อ่ามี private
มาคุยธุรกิจ ใช่ครับใช่ครับ
ส่วน private
ใช่หรืออยากจะมุ้งมิ้งก็มาได้เหมือนกัน
เอามุ้งมิ้งก็ได
ถ้าเกิดอยาก
้อ่า
อารมณ์แบบนั้นได้ แต่ครับแล้วก็มุมนั้นก็จะเป็นเขาเรียกว่า อันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งของทางเจมเขาตรงนี้นะครับแล้วก็
อ่าครับผม
มุมนี้ก็จะเป็น ในแนวของแบบสูบบุหรี่อะไรของเขาอะไรนะ
อ่าจะมีโซน smoking area ให้นะครับก็ต้องบอกว่าในโซนของการทำงานศิลปะหรือว่าการทำเพลงอะไรพวกเนี้ยมันก็ต้องมีในโซนที่ทำให้มันก็ต้องมีโซนที่แบบ
โซฟิง
มีให้ศิลปินได้ relax บ้างหรือว่าคนทำงานได้ relax เป็นเรื่องปกติ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับผม
ครับ
อันนี้ก็จบไปโซนหนึ่งแล้วเราต่อไปมาดูโซนนี้ฮะโซนนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า บาร์
เป็นบาร์เป็นแบบว่าเป็นโซนเสบียงสำหรับอาหารเพิ่ม energy
เป็นร้าน กาแฟใช่ครับ ใช่ ใช่ครับทุกเวลาลูกค้ามาก็จะมาสั่งกาแฟอะไรเงี้ยครับได้หมดเลยใช่ฮะก็อาจจะมี
อ่า
เรื่องโม้กันอาจจะมีดิ้งดังเล็กน้อยเข้ามาแถวนี้ได้
อ่า
แต่ก็เพื่อให้มันเขาเรียกว่าให้มันเฮฮาให้มันรู้สึกสนุกอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือมันง่ายคืออยากสั่งกาแฟอยากกินอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้
อืม
ประหยัดเวลาด้วยก็จะได้ครบจบที่นี่เลย
ใช่ ใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องเราอยากให้เสมือนว่าไม่ได้มาทำงานแล้วมาเขาเรียกว่ามา hang out กัน
มา hang out
ใช่ใช่ครับใช่อันนี้ในมุมนี้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราโอเคแล้วก็เดี๋ยวจะมีถ้าเกิดเราไปก็จะมี อีกประมาณสองชั้นที่จะ
สองชั้น
อีกสองชั้นที่จะเป็นแยกเพราะว่าแต่ละชั้นเนี่ยอันนี้จะเน้นเขาเรียกว่าทำภาพยนตร์จะมีชั้นแบบซีรีส์แล้วก็ชั้นกับโฆษณาอย่างนี้ครับ
อืม
ครับก็ตามมาดู
ได้
โซนนี้ เราจะเห็น นี่ครับเข้าไปนะอันนี้ก็จะเป็นโซนของโฆษณาเนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็นปกติจะมีแต่ฮันซิมเมอร์นะฮะแต่เราเปลี่ยนเป็นจอห์นซิมเมอร์
อ่า
มันจะมีจอห์นวิลเลียมกับ ฮันซิมเมอร์ก็คือเราเอามารวมกันนะครับเป็นผู้เขาเรียกว่าแต่งเพลงที่สุดยอดของระดับโลกเนี่ยครับ
ครับ
เราก็เลยมีธีมครับเลยเรียกห้องนี้ว่าจอห์นซิมเมอร์ครับ
ห้องจอห์นซิมเมอร์ไปเลย
ใช่ จอห์นซิมเมอร์ใช่ครับ
จะเห็นว่าการบุนะครับผมเสียงพอเข้ามาในนี้เนี่ยเสียงคือแบบ จะบอกว่านี่คือการ เขาเรียกว่าการออกแบบเพื่อการทำเสียงโดยเฉพาะ
เป็นอีกโซนหนึ่งเนาะเป็นห้องหนึ่งนี่เขาก็ทำงานกันอยู่เนาะ
อ่า
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นในโซนของทำโฆษณาส่วนใหญ่นะครับชั้นนี้
อ่า
นี่
สวัสดีครับ
นี่ก็เป็น sound engineer ของเรา
อุ๊ย เหมือนผมจะจำได้ว่าชั้น8นี่ผมเคยมาอัดเพลงป่ะนะคุณ
ใช่ใช่มันมีแต่ก่อนจะชั้น8เราเพิ่งเพิ่มชั้น14ขึ้นมา
อ๋อ
แต่ก่อนชั้น8เป็นหลัก
เมื่อก่อนจำได้ผมน่าจะเคยอัดเคยมาอัดตั้งแต่สมัยแบบ
มาในห้องนี้
โอ้หลายปีก่อนอะหลายปีก่อนน่าจะเคยมาอัดตรงนี้นะครับ
อ่า ครับผมก็ชั้นนี้แหละที่ส่วนมากจะเน้นเขาเรียกแบ่งเป็นชั้นๆไปจะได้มีการเขาเรียกว่าจัดห้องให้ถูกใจห้อง
เป็นโซน
ครับเป็นโซนใช่ครับถูกต้องครับ
ครับ
โอเค ส่วนในอีกฝากฝั่งหนึ่งก็จะเป็น
โอ้โหผนังหนามากเลยครับ
<laughs> เพื่อเก็บเสียงครับเพื่อเก็บเสียง
คือเขาเรียกว่า การออกแบบเก็บเสียงทุกอย่างคือแบบ โหดีมาก
ก็จะเป็นในโซนของที่ฮะจะเป็นซีรีส์ต่างๆ
อ๋อจะเป็นการล็อก
แต่ ซีรีส์วายส่วนมากเราก็ในปัจจุบันก็จะมีซีรีส์วายเยอะมากนะครับที่เรา รับทำเนาะเนี่ยครับ
โหงานเยอะมาก
ใช่ครับใช่อันนี้ก็เป็นซีรีส์เนาะแล้วก็ทุกที่มันจะมีธีมของมันนะฮะอันนี้เราเรียกกล้วยทอง
ผลงานเยอะมาก กล้วยทอง
กล้วยทองครับผมแล้วก็นี่กล้วยเงินครับผม
กล้วยเงินกล้วยทอง
<laughs> ใช่ครับก็เรียกว่าทุกที่ก็จะมีกิมมิคอยู่อะไรแต่ว่ามีกล้วยตรงนี้
อ่า
มีกล้วยอยู่บนโน้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแถวนี้ก็จะเป็นแนวออกแนวทำเป็นซีรีส์
เป็นซีรีส์
เนี่ยครับก็จะเป็นเนี่ยถ้าเดินดูดีไซน์นะก็ นี่ก็จะเป็นเนี่ยดีไซน์เราก็จะเอาดีไซน์แบบ มีเทปมาใส่ตรงนี้เป็นแบบ picture นะฮะใช่มันเราจะทำให้ทุกชั้นนะครับแตกต่างกันไปเพื่อจะให้มันแยกโซนแยกอะไรกันเนาะ
เป็น detail ที่เล็กๆน้อยๆแต่ว่าเวลาคนเข้ามาเห็นแล้วมันก็จะรู้สึกว่าเออมันน่าอยู่น่าทำงาน
ครับ
อันนี้คือเป็นจุดที่ผมว่าที่นี่ทำได้ดีมากคุณผู้ชมดูข้างบน กีตาร์ยังเอามาทำเป็น chandelier ได้
อ่า มีการครีเอทีฟนิดหน่อย
เอาเวลาไปโคมไฟอ่ะน่ารักมากเลยตรงนี้
ครับผมแล้วก็ถ้ามาโซนนี้อีกทุกอันจะมีสอดแทรกกับ banana นะอันนี้ก็จะเป็นโซนของออกกำลังกายครับผม
ไปนะ อ่ะมีคนออกกำลังกายด้วย
เพราะว่าพนักงานบางทีเขาเครียดเขาก็เลยอยากจะมาเขาเรียกว่าเอ็กซ์ไซส์บ้าง
ต้องมีให้เอ็กซ์ไซส์ให้มีแบบ
อ่า
เขาเรียกปลดปล่อยพลังงานสวัสดีครับ
ใช่ใช่ฮะนี่ก็พนักงานคนหนึ่ง
สวัสดีครับ
กำลัง coding นะคนนี้โค้ด
กำลังทำงานอยู่กำลังทำงานอยู่
ครับผมใช่ฮะอันนี้ก็จะ เวลาตอนเย็นๆเลิกงานเขาก็จะมายก weight กันบ้างอะไรเงี้ยครับ
อ่า
เราก็เรียกว่าสุขภาพก็ต้องเป็นหลักหน่อยนะครับจะได้ทำงานได้ดีเป็นที่ประสิทธิภาพนะครับอ้าวได้ครับผมก็น่าจะ
เป็นหลัก
จานนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้แล้วก็
ประมาณนี้
อันนี้ก็มี smoking room อีก
อ่า
smoking area อีกอันนี้ก็จะคล้ายๆว่าเพราะว่าทุกชั้นเราก็คิดถึงว่าคน smoking เนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญกับเขาอย่างเงี้ย
ครับ
ว่าให้มากินลม relax ได้ครับผม
อืม ดีครับเวลามาอยู่แล้วแบบมันคืออยากจะบอกว่าเวลามาอัดเสียงต่างๆเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันต้องจดจ่อแล้วก็ต้องใช้สมาธิมากซึ่งบางทีมันยาวนานด้วยก็ต้องใช้ความมันจะเครียดนิดนึง
ครับผม อืม
โอ้โห เรื่องคนจาม
ครับผม
ก็คืออ่ะผมเป็นแฟนเลยเรื่องคนจามเนี่ยเป็นแฟนเลยแล้วก็
อ๋อเหรอโอ้ ครับ
ผมเพิ่งรู้เหมือนกันว่าที่นี่ทำแล้วก็ฮอร์โมน เด็กๆวัยรุ่นนะครับอันนี้คือซีรีส์ดังเนี่ยทำที่นี่กัน
ใช่ใช่ ซะส่วนใหญ่ใช่ครับ
ซะส่วนใหญ่
ใช่ใช่ฮะแล้วก็แต่งเพลงให้มันก็เป็นเพลงดังนะของเรื่องของมันจางเนี่ยดังมากที่เราแต่งให้กับซีรีส์กับละครเขาใช่ครับ
อันนี้เป็นห้องอัดที่แบบว่า VIP
อ่าใช่ครับ
<laughs> เป็นแบบใหญ่ผมบอกเป็นห้องอัดที่แบบ
VIP
เคยเห็นห้องอัดใหญ่ๆแบบเนี้ย แบบเวลาเราเห็นศิลปินระดับโลกอะไรเงี้ยครับผมเขาจะอัดห้องเสียงแบบใหญ่ประมาณเนี้ยนะฮะซึ่งตอนที่เคยมาครั้งแรกเนี่ยคือว้าวแบบ ว้าวมาก
อืม
เพราะว่าโซฟายาวอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็คือดูเป็นสัดส่วนดูเป็น home เป็น theater ดูเป็น home theater แบบ
อืม ครับผม
สามารถที่จะ อัดเสียงแบบรู้สึกกว้างขวางเอางี้ดีกว่าเพราะปกติเนี่ยสมมติคนที่เป็นศิลปินหรืออัดเสียงเนี่ยจะรู้สึกว่ามัน
อืม ครับ
อึดอัดมันแคบนิดนึง
อืม อืม
ใช่ครับ
แต่นี้ก็จะโปร่งๆแล้วก็อยู่ในส่วนตัวก็คือจะเงียบครับ
กว้าง อืม
ก็เลยมันมีพื้นที่อย่างนี้เพื่อที่ผมบอกเมื่อกี้รองรับแบบถ้าลูกค้ามากัน
นั่งดูนั่งฟังกัน
ใช่ใช่ฮะ 20-30คนอย่างนี้
อ่าช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันแนะนำแนวทางอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็ ใช่ครับ ใช่ฮะใช่ฮะใช่ฮะนี่ workstation ของเราเนาะ ก็จะได้บรรยากาศของคล้ายๆ mini cinema
mini cinema
mini cinema ครับผม
cinema
ใช่ใช่ใช่
เพราะหลักๆคือตรงนี้เอาไว้ทำเป็นภาพยนตร์
ใช่ครับส่วนมากภาพยนตร์แล้วก็ถ้าอัดเพลงก็เนี่ยฮะนี่ห้องอัดเพลงฮะ
อ่า
ศิลปินก็อยู่ตรงนี้
ศิลปินจะอยู่ในนี้
นี่ครับนี่ครับนี่เลยฮะ ใช่ครับ
ปัดเข้าไปดู
อ่า ตัดเสียงเพลงอ่ะ นี่ฮะก็จะมาร้องตรงนี้เลยศิลปินนะครับ
อ่า
เนี่ยครับ แล้วก็จะคนทำมอนิเตอร์ก็อยู่ข้างในเนี่ยก็จะสื่อสารกันได้ครับผม
อ่า
เพราะว่าอย่าง พี่โดมเดอะสตาร์นี่เขาก็มาครับมาพาศิลปินมาอัดที่นี่
ครับ อืม
ใช่ครับ ก็จะได้ครบนี่ก็จะเป็นเนี่ยก็สื่อสารกันในหูฟังนี่แหละ
อ่ะสื่อสารกันในหูฟัง
ครับผม อืมครับผม
โอเค จริงๆก็ต้องบอกนะครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะเพลง Miss Fabulous เพลง Fabulous นะครับผมก็เป็นทาง Banana นี่แหละนะครับผมทำดนตรีให้หลายคนอาจจะไม่รู้นะเพลง
อืม
Fabulous ของเวทีอ่ะ ทำที่นี่นะ แล้วก็คนคิดว่าเป็นแบบเป็นเพลงเมืองนอกเป็นแบบ
อืมอืม
คือไม่คิดว่าเป็นเพลงของผมทำเองอ่ะนึกออกใช่ไหมแบบ
อ่าทำเองครับผมครับ
ไม่คิดว่าเวทีทำผมเพลงเองเหมือนืไปดึงไปซื้อลิขสิทธิ์เพลงมา
อ ม แต่มันโอ้แหมคุณภาพมันเท่านะขนาดนั้นเลยอื
ใช่
ม
แต่ว่าคือด้วยความดนตร
ครับ
ีเสียงอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าที่เนี่ยถนัดการทำแบบพวก
อืม
ดนตรีที่เป็น เอ่อ ดนตรีแบบที่ดูเป็น ใหญ่อะ
อืมครับผมแบบออเคสตราแบบใหญ่ๆใช่ครับใช่
ออเคสตราอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าพี่ต่อย
ใช่ใช่พี่ต่อยใช่
พี่ต่อยคือเจ้าของที่นี่ก็คือแบบ
ครับ
แกเก่งมากอะ
อืมเขาเรียกว่าเขามีฉายานะฮะคือ Hans Zimmer ในประเทศไทย
อ่า
ซึ่งผมนี่แหละกำลังจะพาเขาไปเพื่อจะไป go inter ซะหน่อยเพราะว่ายังไม่ค่อยมีคนเขาเรียกว่าสัมผัสกับฝีมือเขาอย่างเงี้ยครับ
อืม
ผมก็เลยอยากจะมาพาเขาไปเพื่อจะไปทำหนังฮอลลีวูดบ้างเนี่ยครับ
อ่า
อืมอืมเออใช่ฮะใช่ฮะ
แล้วก็จริงๆพี่ต่อยจริงๆวันเนี้ยคือถ้าพี่ต่อยไม่ติดภารกิจพี่ต่อยก็จะมาเองใช
ถูกต้องถูกต้องฮะใช่ใช่ฮะใช่
่จริงๆก็ พี่ต่อยก็ช่วยทำเพลงหลายอย่างเลยนะฮะสำหรับตัว Bryan Tan Entertainment เองนะครับก็ขอบคุณ
ครับ
นะครับขอบคุณ Banana Studio นะตรงนี้ด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับผมครับผม ผมเป็นตัวแทนผมไม่ต่อยก็เลยเออเขาก็เลยให้ผมเนี่ยมารีวิวให้ฟังนะครับแล้วก็เนี่ยก็เขาบอกแล้วคุณบ้านเนี่ยโอ้มาตลอดแล้วก็อยากจะเนี่ยเผื่อจะทำเพลงให้ได้อีกอะไรอย่างเงี้ยเขา
ใช่ อ่า ครับ
เพราะพี่ต่อยเนี่ยเขาชอบทำเพลงเขาอยู่กับเสียงเพลงถึงมันจะเยอะขนาดไหนเขาก็อยู่ได้เป็นวันๆเลยฮะ เขาชอบอะฮะเขาชอบ
ไว้เดี๋ยววิดีโอหน้าเราอาจจะมาทำวิดีโอที่มันแบบว่า มาเจาะคุยกับพี่ต่อยถ้าคิวได้กันนะฮะถ้าคิวชนกันเผื่อว่ามันจะมีเพลงอะไรเพราะพี่ต่อยเป็นคน support ความคิด
อืม
อย่างเพลงภาษาเดวาที่เป็นเพลงภาษาเทพผมมากับ backing track อย่างเดียวไม่มี
อืม
เขาเรียกว่าไม่มี เนื้อ
โอ้ไม่มีเนื้อครับผม
ใช่แล้วก็เป็นเพลงที่แบบออกมาจาก soul แต่มีแต่พี่ต่อยคนเดียว
อืม
ที่จะเข้าใจแบบ
<laughs> โอเค
ว่า จะต้องยังไงแล้วพี่ต่อยก็แบบว้าวกับสิ่งที่เราโอเคเราเป็น
อืมอืม อืมอืม
artist เหมือนกันพี่ต่อยก็เป็น
ครับ
artist แล้วก็เลยนั่งคุยกันพี่ต่อย
อืม
แล้วก็พี่ต่อยชอบทำเซอร์ไพรส์อะไรหลายๆอย่างให้อะไรเงี้ยครับ
โอ้ใช่ใช่ฮะใช่ฮะใช่ฮะเขาจะเป็นคนแบบนี้แหละเขาจะสปอนไพรส์ซึ่งเราอาจจะไม่ได้ตั้งตัว
ใช
มันมาเองอยู่ดีก็เอาเอาเหรอเออไม่ต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่
่ อย่างเพลงล่าสุดที่เป็น เพลงที่วันจะมาอัดวันนี้นะครับก็เป็นเพลงที่เขาเรียกว่าพี่ต่อยก็ทำดนตรีนะครับทำดนตรีให้ผมไปได้ demo มาพี่ต่อยก็ทำดนตรีให้แบบเซอร์ไพรส์เหมือนกันแล้วดนตรีออกมาสวยมากยังไงเดี๋ยวเราฝากติดตามกันนะครับเพลง หัวใจรับไม่ไหวนะครับเดี๋ยววันนี้จะเริ่มอัดกันละ
อ่า
นะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ยังไงฝากด้วยครับถ้าใครมีโปรเจกต์นะครับสำหรับ เพลงภาพยนตร์ซีรีส์นะครับผมโฆษณานะฮะแล้วก็ อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับ sound นะครับสามารถมาปรึกษาที่นี่ได้แล้วก็สามารถมาใช้บริการที่นี่ได้เพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าสตูดิโอที่คุณภาพระดับสากลระดับโลกจริงๆคือเก่งมากๆเลยที่นี่ไม่ได้อวยนะแต่ว่าผลงานมีให้ประจักษ์อยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ บาย บางทีก็ยังสงสัยงงใจตัวเองทุกครั้ง ทำไมยังคงยืนอยู่ตรง ที่เก่า กับเรื่องราว ของความรักที่มันชัดเจนขึ้นทุกที